สวัสดีทุกท่านครับนะครับพบกับผมโชค กองเกวียนนะครับสถานีคนรักสีเขียวเช่นเคยครับผมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับทิ้งช่วงไปประมาณสัก6เดือนได้นะครับ ก็หลังจากที่ผมขุดคลองไส้ไก่นะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับผมนะครับเป็นการขุดด้วยงบประมาณ 15,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป6เดือนครับก็จะมาให้ดูบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับต้นไม้ก็ เริ่มที่จะ โตตั้งตัวได้แล้วกันนะครับผมนะครับ ก็กล้วยที่ลงไว้แล้วก็ตะไคร้นะครับที่ลงไว้นี่ก็ แตกกอสวยงามนะครับ ด้วยระบบน้ำที่ไม่มีนะครับใช้ระบบน้ำที่เรารดเอานะครับแล้วก็ ดึงน้ำจาก สระด้านบนนะครับ สูบโดยใช้อินเวอร์เตอร์นะครับต่อจาก รถนะครับแล้วก็ใช้ ดูแลช่วงเช้านะครับเพียงแค่ วันละ 1-2 ชั่วโมงช่วงเช้านะครับ ก็ดูบรรยากาศครับผ่านไป6เดือนนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปก็คือ คลิปนะครับการขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่า นะครับ ต้นไม้เนี่ยก็จะโตในระยะหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้รอช้านะครับสำหรับการปลูกต้นไม้เนี่ยหลังจากที่ขุด เสร็จไม่เกิน3วันนะครับผมก็ ทยอยเอาต้นไม้ลงเลยนะครับสองข้าง นะครับที่เป็นถนนนะครับแล้วก็แซมไปด้วยกล้วยนะครับ แซมไปด้วยกล้วย ก็ตอนนี้ ในคลองไส้ไก่ก็ปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาบ้างนะครับแล้วก็ บางส่วนก็ได้ทานแล้วนะครับผมนะครับ เลี้ยงปลานี่กึ่งนะครับกึ่งในเรื่องของ การให้อาหารนะครับสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับผมก็ ให้เล็กๆน้อยๆนะครับช่วงแรกแล้วก็ปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาตินะครับไม่ขยายพันธุ์แบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นปลาก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับประทานเรื่อยนะครับผมนะครับดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้เนี่ย เป็นต้นไม้ที่เราได้มาฟรีนะครับผมต้องย้ำเลยนะครับ ประหยัดสุดๆนะครับเราได้มาฟรีจาก ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับของอำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านใดที่สนใจก็ในเรื่องของต้นไม้เนี่ยก็ติดต่อทาง เขตพื้นที่ของตัวเองได้เลยนะครับผมนะครับเพราะว่ามีทั่วประเทศนะครับในเรื่องของศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ สำหรับเบิร์มด้านในนะครับผมก็จะมีข้าวนะครับที่ผมหว่านไว้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า ถือว่าก็เอาไว้คลุมนะครับ คลุมแดดเนาะ นะครับ เอาไว้ใช้นะครับเป็นฟาง นะครับ ก็ตอนนี้เป็น ที่ผมถ่ายทำเนี่ยเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับเดือนธันวา นะครับตอนนี้ก็ลมแรงแล้วก็ เพื่อนบ้านนะครับสองข้างก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเฉพาะพื้นที่ คลองไส้ไก่เล็กๆของผมนะครับที่ยัง คงความเขียวอยู่นะตอนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแปลงหนึ่งนะครับด้านบนนะครับซึ่งผมใช้งบประมาณขุดคลองไส้ไก่เล็กนะครับอยู่ที่ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ผมขุด แปลงนี้ไม่นานนะครับผมก็ขุดแปลงล่างนะครับที่ใช้งบประมาณ 15,000 บาทนะครับนี่แปลงนี้เลยนะครับผม นะครับแปลงนี้ผม ต้องการที่จะทำเป็นสวนป่าเล็กๆนะครับเนื้อที่ประมาณสัก2งานนะครับผมนะครับเพียง2งานนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามที่จะ ปลูกไม้ ทิ้งไว้นะครับโดยใช้ ยุทธศาสตร์เรื่องกล้วยนะครับใช้กล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยงไว้นะครับแต่ก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ผลนะครับสำหรับกล้วยเพราะว่าแปลงนี้ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผม นะครับพื้นที่ต่ำแล้วก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับผมนะครับ ตรงที่ผมไปถ่ายทำให้ดูเนี่ยวันนี้นะครับสังเกตนะครับจะเป็น หญ้าขึ้นสูงท่วมหัวเลยนะครับผมนะครับแต่ ผมรอระยะเวลาช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แล้งแล้วนะครับผมก็เพียงแค่เดินเหยียบนะครับให้หญ้ามันล้มลง นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มเห็นต้นไม้นะครับแล้วก็เป็นกล้วยที่ เราเคยปลูกไว้นะครับแต่ก็ไม่โตเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความชอบนะครับท่านใดที่จะปลูกต้นไม้นะครับหวังที่จะได้กล้วยได้อะไรก็ต้องดูแลกันนิดหนึ่งนะครับแต่สำหรับ ตัวผมเองนะครับผมก็ย้ำเสมอว่าผมมีเวลาเพียงแค่ช่วงเช้า นะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็ต้องไปทำงานเพราะฉะนั้น ผมก็เลือกใช้วิธีที่แบบง่ายๆสะดวกนะครับรอให้หญ้าขึ้นให้เต็มที่เลย นะครับพอถึงระยะเวลาที่ เขาจะยุบตัวลงนะครับเราก็ไปเหยียบเขานะครับให้เขาเป็น ปุ๋ยนะครับต่อไปนะครับอันนี้ วิธีง่ายนะครับสำหรับท่านที่อยากปลูกต้นไม้ แบบประหยัดปลูกแบบคนขี้เกียจเหมือนผมนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคลิปต่อไปเนี่ยให้ไปเปรียบเทียบกับโคกหนองนาที่ พี่ชายได้ทำแล้วก็มีรูปแบบที่สวยงามนะครับโดย มีทั้งเวลามีทั้งเงินทุนนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันกับ เขาเรียกว่าของใส่ไก่งบน้อยหอยสังของผมนะครับผม ฝากด้วยครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ